วันนี้ก็จะนำ ญาติโยมทั้งหลายมาชมผลงาน ของชาวบ้านงิ้วงาม และครูนักเรียนโรงเรียนท่าขาม พร้อมทั้งคณะสงฆ์ได้ร่วมแรงร่วมใจ ในการสรรสร้างความดี ร่วมกันปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกัน เราได้ปลูกต้นไม้ นะก็ ก่อนวันเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการปลูกต้นไม้ ก็โดยประมาณ ถึงวันนี้ก็อยู่ประมาณ สี่ เดือนนะต้นไม้ของเราก็กำลังเจริญเติบโต นี่โยมนี่ก็เป็นต้นหูกระจง นะกำลัง เจริญเติบโต นะต้นหูกระจงก็จะเป็นแถวไปเรื่อย นะก็สลับสับเปลี่ยนด้านหน้าก็จะเป็นต้นตะเคียนต้นพิกุลนะ ด้านนี้ก็จะ ให้ญาติโยมได้แลเห็นอันนี้ก็เป็นต้นตะเคียน โตแล้วโยม นะเจริญเติบโตแล้ว เห็นแล้วก็มีความสุขใจ นะนี่ก็เป็นต้นพิกุล นะปลูกเป็นแถวเป็นแนว ต่อไปถ้าต้นไม้เจริญเติบโต ร่มรื่น ญาติโยมก็เข้ามาทำบุญแล้วก็ สุขใจ ได้เห็นต้นไม้ เมื่อต้นไม้เจริญเติบโตตรงนี้ก็จะถูกปกคลุมไปด้วย ต้นไม้ นะแล้วก็จะ ไม่มีหญ้า อยู่ รอบเรียงเคียงข้างต้นหมากรากไม้นะ นี่โยมก็จะเป็นแถวเป็นแนว นะเป็นแถวเป็นแนวไปอย่างนี้ เราได้ปลูกห่างกันประมาณสี่เมตร รถเข้ามาจอดได้เวลามีงาน เวลาจะไปวัดใดก็ตามโยมถ้าได้ เข้าไปในวัด โดยเฉพาะวัดป่าที่มีต้นไม้มากๆนี่เข้าไปแล้วก็ร่มรื่นชื่นใจ มีความสุขใจเห็นต้นไม้ร่มรื่นโยมนะ นี่ก็กำลังเจริญเติบโต ต้นหูกระจงก็กำลัง สวยงามนะโยมนะสูงกว่า ศีรษะของอาตมาภาพแล้วสี่เดือนคิดว่า ประมาณอีกหนึ่งฝน หรือว่าประมาณอีกสัก หนึ่งพรรษา เกือบสองปีนะประมาณนี้คิดว่าน่าจะปล่อยได้นะโยมเพราะว่า ตอนนี้รากเขาก็เริ่มแข็งแรง นะโยมมีความสุข ช่วงเช้าเวลาเรา ได้รดต้นไม้หรือช่วงค่ำก็ตามโยม มีความสุข นี่ก็ต้นตะเคียน นะอาตมาภาพเองก็ ให้ญาติโยมได้ช่วยกันสรรหาอยากปลูกต้นตะเคียนโยม อยากปลูกต้นตะเคียนทอง นี่ต้นหูกระจง เป็นแถวเป็นแนวนะคุณโยมเป็นแถวเป็นแนว นี่ก็ต้นตะเคียน กำลังสวยงามต่อไปก็จะร่มรื่นแล้ว ก็จะเป็นการวางรากฐานเพื่อไปสู่ ความหวังความตั้งใจเจตนารมณ์ของเราคือจะ ดำเนินการให้สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม นิยมก็จะได้แลเห็นประมาณนี้ นะ มีเสียงนกก็เป็นธรรมชาตินี่ก็เป็นต้นไม้หูกระจง นี่โยม เดี๋ยวจะนำไปดูอีก ด้านหน้านะ นี่ก็เป็นอีก สองแถว เป็นแนว สวยงาม นะชื่นใจโยมได้เห็นผลงานว่าเราร่วมกันปลูกต้นไม้แล้วก็ ร่วมกันดูแลรักษาเป็นอย่างดีก็จะเห็นว่าการ พรวนดิน โยม ก็เห็นการพรวนดินถึงความตั้งใจ ในการดูแลรักษา นะหลวงพ่อนิดท่านก็ขยันเป็นที่น่าอนุโมทนา นะนี่ต้นตะเคียน นี่ต้นตะเคียน กำลังสวยงาม นะนี่ต้นหูกระจง นะด้านหน้านี่ก็เป็นด้านหน้าศาลานะโยมก็จะมองเห็น นะเป็นต้นไม้ ซึ่งมีขวดน้ำที่อาตมาภาพได้ปักเอาไว้เป็นแถวเป็นแนว นะ นี่ก็จะเห็นเป็นบรรยากาศของศาลาและก็หอระฆัง นะ โยมต้นไม้ของเราที่แลเห็นอยู่ตรงนี้ นะกำลังเจริญเติบโต นะต้นตะเคียนทอง ต้นหูกระจง ต้นพิกุลโอ้โยมเห็นแล้วก็สุขใจโยมสุขใจมากเลยนะสุขใจมาก ในโซนด้านนี้ก็จะ เป็นต้นไม้ที่คุณโยมเขาได้ซื้อนำมาถวายให้ปลูกนะอยู่ฝั่ง สระน้ำ นะจะมีต้นมะม่วง โยมก็ได้ซื้อมา นี่โยมนี่ก็เป็นสระน้ำ นี่มะม่วงโยมมะม่วง ถือว่า เป็นที่น่าพอใจ ก็คือว่าเจริญเติบโตได้เร็วมากนะต้นมะม่วง นะมีต้นมะม่วงมีต้นมะนาวมีต้นชะอมญาติโยมเขา ได้ มีศรัทธา นี่ต้นไม้ด้านหน้านี่ก็เป็น ญาติโยมก็ปลูก เสริมเติมแต่งเนื่องในวัน สำคัญก็คือวันแม่แห่งชาติ ก็มาประกาศซึ่งความดีก็มาร่วมกันปลูกต้นไม้ นะโยม นะนี่ก็เป็นต้นมะม่วงโยมก็ซื้อมาถวายให้ปลูก ในริม สระน้ำตรงนี้ นะนี่ก็เป็น บรรยากาศ นะอีกที่หนึ่งอยู่ติดกับสระน้ำนะนี่ก็เป็นต้นมะม่วง ญาติโยมซื้อมา โยม เราก็ปลูกดูแลรักษาคงจะไม่นาน ก็จะเห็นตรงนี้เกิดความร่มรื่นชื่นใจโยม ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านหน้าของหอระฆัง นิโยมเราก็มาปลูกต้นบานชื่นปลูกต้น ดาวเรือง กำลังเฟื่องฟูผลิดอก สวยงาม ดาวเรืองก็เป็นดาวเรืองบ้านๆถึงเวลาแก่แล้วเราก็โปรย เป็นเมล็ด นะเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่ รอบหอระฆังนี่ก็จะ เต็มไปด้วย ต้นดอกไม้นะเราก็จัดโซน อาตมาภาพก็นำพาญาติโยมว่ารอบหอระฆังตรงนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับต้นไม้ มีทั้งต้น จำปาเดี๋ยวก็จะมีต้นจำปีมา นี่ก็จะเป็นดอกดาวเรือง เกิดไปแล้วชุดหนึ่งอันนี้เป็นชุดที่สองที่ เมล็ด เขาแก่แล้วเราก็โปรยไปเดี๋ยวเขาก็เกิด ด้านหน้าหอระฆังตรงนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ล้วนๆ เป็นดอกไม้ ในการปลูกตรงนี้ก็ตั้งใจที่จะปลูกถวายเป็นพุทธบูชา นี่โยม ญาติโยม คนไหนเข้ามาสวดมนต์ทำวัดในช่วงเย็นมาก่อนเขาก็จะมารดต้นไม้รอ อาตมาภาพหรือหลวงพ่อก็ได้ไป รดต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งไปถากถางหญ้าดูแลรักษาต้นไม้ นะโซนหอระฆังก็จะเป็นต้นเกี่ยวกับดอกไม้โยมณโซนบริเวณนี้ก็จะเป็นโซนที่ อยู่ของพระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ท่านก็จะอยู่ตรงนี้นะโยมก็จะเห็นกุฏินู้นไกลๆนะ เป็นกุฏิไม้ แล้วก็ตรงนี้อาตมาภาพก็เริ่มปลูกต้นไม้แซม เป็นต้นหูกระจงนะปลูก หลังศาลานะด้านหน้าก็จะเห็นกุฏิสงฆ์ หลังศาลา เป็นศาลาหลังใหญ่ ศาลาการเปลี่ยน นะแถวนี้ก็จะเป็นต้นหูกระจงหมดเลยโยมต่อไปก็จะเป็น เป็นแถวเป็นแนวแล้วก็จะเป็นร่มไม้ชายคาที่ร่มรื่นญาติโยมมาทำบุญจอดรถ นะได้สบาย จัดสถานที่ตรงนี้ก็จะ ให้มีต้นไม้ตรงนี้มากๆนี่โยม อันนี้ก็เป็นต้นตะเคียนทอง นะต้นตะเคียนทอง นี่โยมก็ ยาวไปถึงนู่นเลยนะด้านหลังศาลา แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นต้นหูกระจง นะรดน้ำ วันเว้นวันนะตอนนี้รากเขาเริ่มแข็งแรงแล้วนะก็จะเป็นแถวเป็นแนวไป นะตรงโน้นก็เตรียมสร้างกุฏิ นะนี่ก็เป็นกุฏิ ก็เป็นไปตามกาลเวลาคุณโยมเป็นตามกาลเวลานะเราก็จะปรับเปลี่ยนเป็นกุฏิ อ่านี่โยมโซนนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เราได้แลเห็นอยู่ตรงนี้นะ นี่กุฏิก็ เก่าแล้วนะก็จะ ได้เตรียมหางบประมาณในการสร้างกุฏิชั้นเดียวมีห้องน้ำ ในตัว โยมนะ ตอนนี้ก็ได้ดินที่มาถมตรงนั้น ด้านหลังถม เสมอถนนแล้วนะก็มีคุณโยมแม่ตองหลวงพ่อนิดแล้วก็คุณโยมกำผ่อน นะได้มาร่วมถม แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุ